สวัสดีค่ะ วันนี้ขอแนะนำตัวเองแบบเต็มยศนะคะ เชฟส้ม ชนากานต์ ชัยศรี มิสไทยแลนด์เวิลด์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะคะ และก็เป็นเชฟเจ้าของร้านบ้านส้มขนมสวยค่ะ สืบเนื่องจากคลิปที่แล้ว หลายท่านอยากให้เชฟแนะนำขนมมงคลนะคะ ได้เลยค่ะ ที่เรากำลังจัดอยู่นะคะ เป็นขนมมงคลสำหรับขึ้นบ้านใหม่ และที่เห็นเป็นก้อนสีทองเนี่ยนะคะ เป็นวุ้นกะทิค่ะ เชฟทำให้เป็นรูปเงินจีนหรือว่าเงินหยวนเป่านะคะ ก็คือสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งร่ำรวยนั่นเองค่ะ ส่วนขนมชั้นนะคะ จะทำเป็นกุหลาบเพื่อความอ่อนช้อยค่ะ และเสน่ห์จันทร์ค่ะ เราก็ใช้แป้งนะคะ แล้วก็อิงจากผลจริงนะคะ ก็คือจะต้องมีจุกสีน้ำตาลด้วยนะคะ ก็จะมีความมีเสน่ห์ละค่ะ คนรักคนเอ็นดูนะคะ สำหรับเสน่ห์จันทร์นะคะ ส่วนฝอยทองเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นเส้นสีเหลืองยาวๆนะคะ แต่ทางเชฟก็จะมาจับม้วนเพื่อให้จัดง่ายขึ้นนะคะ ส่วนทองหยิบนะคะ ก็คือหยิบเงินหยิบทองนั่นเองค่ะ และอีกหนึ่งอย่างนะคะที่พิเศษหน่อยนะคะ ส่วนใหญ่เขาก็จะใช้ถ้วยฟูกัน แต่ของเชฟเนี่ยจะใช้ส้มค่ะ และก็จะทำเป็นสีชมพู ซึ่งส้มที่เห็นเนี่ยค่ะทำเป็นลูกชุบค่ะ และที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือทองเอกนะคะ ทองเอกนะคะ เราก็จะทำเป็นรูปหัวใจแล้วก็มีทองแปะอยู่ข้างหน้านะคะ ส่วนทองหยอดเนี่ยทางร้านเราก็จะทำลูกเล็กนิดหนึ่งนะคะ เวลาจัดมันจะได้ดูนุ่มนวล รวมถึงเม็ดขนุนด้วย เม็ดก็จะไม่ใหญ่มาก เวลาจัดวางเนี่ยจะได้มีความอ่อนช้อย แล้วก็นุ่มนวลละมุนละไมนะคะ แล้วก็เราก็จะมาปิดท้ายด้วยอาลัวดอกกุหลาบนะคะ ดอกกุหลาบเนี่ยก็สื่อถึงความสุข ความมีไมตรีจิต ความน่ารัก ความสวยงามค่ะ และทั้งหมดที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือขนมมงคลสำหรับขึ้นบ้านใหม่นะคะ จัดให้ตามคำขอค่ะ ขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะ ที่ติดตามบ้านส้มขนมสวยค่ะ